I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name, all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราไปทำ quest ในส่วนของในเรื่องหมู่บ้าน h i s d e l i กันต่อนะครับ วันก่อนเราได้คุยกับนักล่านะ บ้านนักล่าไปแล้วครับ ก็ได้เปิด map ใหม่มา แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ map นั้นกันแหละ ผมจำไม่ได้ด้วยนะว่าใน map นั้นมันมีอะไร เฮ้ยวันนี้เปลี่ยนไอ้นี่ใหม่แล้วเหรอ ฤดูกาลที่ 67 จบไปแล้วนะครับ เริ่มต้นที่ฤดูกาลที่ 68 นะครับ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเป็นชุดใหม่ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เครื่องแต่งกายใหม่อยู่นี่ อุ้ยอย่างเท่ทุกคน ใส่กับกระเป๋าครับ โอเคเราจบ quest กันได้ <laughs> จบคลิปกันได้แล้ว ได้ทั้งชุดได้ทั้ง skin แล้วเนอะ กางเกงในขาดอีก2อันเหรอ เอาลายนี้ดีกว่าไหมกะโหลก ฮาโลวีน ใส่แล้วตัวมันดูใหญ่ขึ้นเนอะ หรือผมคิดไปเอง อาวุธที่เราต้องใช้นะครับ เมื่อวานก็ครับดาบไป3อัน เดี๋ยวต้องเนี่ย ว่างๆต้องมานั่ง ใช้คำว่าว่างๆว่ะ <laughs> ว่างๆก็ไม่ค่อยจะมี ปีใหม่แล้วแทนที่จะแบบมีเวลาพักไม่ได้พักเลยจ้า เฮ้ยเดี๋ยวออกมาก่อน ยังไม่ได้เอาของไปใส่เลย เดี๋ยวอะไรนะ ไอ้หนังสัตว์นะหนังสัตว์กับ ทองแดงแท่งนะครับ ทองแดงแท่งเหลือเยอะไหมหาทองแดงแท่งแป๊บหนึ่งนะ ไหนอะอยู่ไหน <laughs> ฮัลโหลอยู่ไหน นี่7เองเหรอวะ เฮ้ยมันมี7เหรอ เอ้า มันต้องได้เยอะกว่านี้ดิ เดี๋ยวหนังสัตว์มาก่อนนะ เอาในนี้ก่อนก็ได้ <laughs> ขอขโมยอันหนึงได้ไหม เหลือไปอันหนึงก่อนนะ เดี๋ยว เฮ้ย ผมว่าผมมีเยอะกว่านี้นะ ผมเก็บไว้ตรงไหนวะ เพราะว่าผมจำได้ว่าผมหลอมมาเยอะมากเลย อันนั้นเอาไอ้นี่หลอมไปก่อนแล้วกัน โอเค จะได้มีพื้นที่เหลือด้วย เก็บใหม่ได้ไงไม่เป็นไร สะสมไปเรื่อยๆ กระสุนปืนใช้ได้กี่วันเนี่ย เอาไปคราฟเล่นๆไหม ถ้าไปยิงนอกแมปมันจะแรงเท่ากับในแมปไหม ยังไม่เคยลองนะ ก็ถ้าจบอีเวนต์นี้ไปเราจะได้ไปที่บังเกอร์อัลฟานะครับ ไปทำ quest การปล้นกันต่อ เหลือหลาย quest เหลือหลายเรื่องจังเลยอะ เก็บฝากระป๋องก็ยังไม่ได้ไปเก็บเพิ่มเลยโอ้คุณพระอีเวนต์มาเยอะ เยอะแบบ กะว่าแบบให้เราเล่นเกมนี้ทั้งวันเลยมั้ง <laughs> มันเล่นไม่ทันใช้เวลาแบบ นี่ถ้าสมมติอ่ะผมตอนเนี้ยช่วงเนี้ยผมเล่นแค่ในตัวละครหลักไง ไอตัวละครรองอ่ะที่อยู่ในเกาะในแอ่งอะนะไม่ได้เล่นเลยนะครับนี่ถ้าผมเล่น2อันนี้คือแบบ วันหนึ่งนี่หมดไปกับเกมนี้ แน่ๆผมเลยเรียกเกมนี้ว่าเกมดูดเวลา ดูดเวลาเยอะมากๆนะ เดี๋ยวเอานี่ทุกคนเอาปืนอาวุธใส่ตรงนี้ไม่หายนะครับแต่ว่าก่อนจะหมดเขาเรียกว่าก่อนจะจบอีเวนต์นี้ไปอย่าลืมมาเอาไปด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าหายแล้วหายเลยนะ แล้วก็เอาของไปเติมกับ ตัวนี้หน่อย แต่ดึง 47 จ้าเดี๋ยวเอานี่หน่อยอีกอันนึง กาวเนี่ยแต่กาวมันเพิ่มเท่าไหร่อ่ะเพิ่มแค่10จีโนม75อัน ทำไมเด้งเข้าหน้านี้ล่ะ อ๋อโอเคถ้าได้เสื้อแล้วก็คือเต็มแล้วใช่ไหม เฮ้ยอีก30อีก30ได้กระเป๋าสุนัขแล้วทุกคน นั้น เดี๋ยวค่อยว่ากันเราไปที่แมปนั้นกันก่อนนะทุกคนแมปที่ผมได้ค้างไว้นะครับนักล่ารออยู่ที่นั่น ก็คือแมปนี้นะครับ นี่แมปนี้ ชานเมืองเยือกแข็งนะอุ๊ย หนาวด้วยเหรอวะหนาว 4% หนาว4นะ หนีสาวหนาว4แต่ดึงคุยกับนักล่า ฮัลโหลเตรียมตัวให้พร้อมนะเอายังคุยไม่ทันจบ เอาแล้วผมไม่ได้พกปืนมา ช่วยเรายิงด้วยนะ ตามหาทางเข้าถ้ำ ทางเข้าถ้ำ ตรงนี้มีถ้ำด้วยเหรอ เอ้าไม่ได้เอาอีเตอร์มาขุดล่อทองเอ้ยล่อแร่ทองแดง เฮ้ยมีเดี๋ยวเข้าตรงไหนอะ สำรวจก่อนครับมีสกูตเตอร์ตรงนี้ รถหิมะอะนะ แล้วก็มีซากเลือด เดี๋ยว ขอนอก <laughs> quest แป๊บนึง โอ้มีสุนัขจิ้งจอกให้เราฟาร์มหนังสัตว์ด้วยนะนี่ เดี๋ยวเราต้องทำตามเนื้อเรื่องนะชีวิตจริง <laughs> ชีวิตจริงอย่านอก เขาเรียกว่าอย่านอกไอ้อย่านอก อย่าออกนอกแบบแผนที่วางไว้นะทุกคนแบบนี้มันไม่ดีแต่ในเกมมาทำได้ นี่ครับสำรวจเอ้าทำไมมันกดสำรวจไม่ได้อะ มีกล่องเอาไม่ใช่กล่องเอาเดี๋ยว ผมจะสำรวจรถถังทำไมมันเป็นรถสำรวจหมาเฉยเลย มีซากรถถังนะ โอ้โห ปืน M16 ทุกคนนี่ มีปืนแล้ว เอาปืนก่อนเลย ต้องได้ใช้ไฟแน่ๆครับ ว่าแต่ทางเข้าอยู่ตรงไหน ฮัลโหลทางเข้า นายอยู่ตรงไหนกันหรือ โปรดส่งเสียงมาหาเราหน่อย พูดเพื่อ <laughs> พูดเพื่ออะไร ตึงตะดึงตะดึง เนี่ยไม่ได้เอาอีเตอร์มา จริงๆในกระเป๋ามี แต่ตอนนี้พื้นที่ในการเก็บของมันน้อยไง เดี๋ยวรอได้กระเป๋าน้องหมาก่อนนะครับ EP หน้าได้แน่นอน ถ้าไม่ได้จาก quest ในนั่นก็คงจะเป็นได้จาก เอาของไปเติมให้กับไอ้เนี่ยครับ นักพเนจรได้แน่นอนนะ ขาด30เอง ฉันจะได้กระเป๋าหมาแล้วนะทุกคน กระเป๋าหมาเสร็จผมจะเอาไอ้นี่ต่อนะทุกคน ไอ้เนี่ย ที่ใส่อาหารปลา เอ้ย ที่ใส่ปลา จะได้มีพื้นที่ในการเก็บของเพิ่มขึ้นนะครับ ซ่อมอาวุธ ไอ้ที่ซ่อมอาวุธผม มันสองจิตสองใจอยากได้ก็อยากได้ ยังไม่อยากได้ก็ยังไม่อยากได้ เอ๊ยยังไง นั่นสิ ไว้รอคนได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูดีว่ามัน แต่มันก็อยากได้ มันเป็นรางวัลใหญ่อะทุกคน รางวัลใหญ่ที่แบบใหญ่มากๆ ใช้ระยะเวลาในการเก็บประมาณ 3-4 เดือน คือถ้าเราคิดว่าเราน่าจะเล่นได้ถึงประมาณนั้นนะ หมายถึงว่ายังทำคลิปอยู่อะ ยังไงก็ได้แน่นอนนะครับ แต่อาจจะใช้ เฮ้ย เวอร์ติโก้ นี่เดี๋ยวเอาปืนนี้แล้วกัน มันมีเกาะไง นี่ เจอปืน112ไปครับ ปืนลูกซอง damage 112เอานี่มาครับเป็นไอ้นั่นก่อนดีกว่า ผ้าพันแผล เสียดาย ทั้ง12แผ่น เศษ2แผ่นทิ้งไม่ได้เลย แล้วก็เอาหนังตักแห้งมาครับ เป็นยังไงบ้าง นักล่า ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะ ยังไงต่อกลับไปที่ฟาร์ม เอ้า แล้วไม่เอาเขาไปด้วยเหรอ เหลืออะไรให้เราเก็บบ้างปะ โอเคงั้นเรากลับไปที่หมู่บ้านกันดีกว่านะครับ ไม่ได้เอาขวานมาด้วย เอา ของใส่ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวปืนสกาเราจะเอาไปยิงเจ้านี่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมหรือผมเก็บปืนสกาไปลองยิงที่ ห้องทดลองท่าเรือตอนนี้มันก็มีห้องทดลองท่าเรือมานี่หว่าอีเวนต์น่ะ ทำคลิปไม่ทันเลย อะไรอะในแคน เดี๋ยว เซ็นเซอร์ไม่ทันในแคนเขาคุยอะไรกันอะ พี่ซีโร่กับพี่คนเอกนะครับ ไม่ได้เห็นนานเลย โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งหลังครับ ปัญหาคืออะไร ปัญหาคืออะไรยังไม่ได้ลุยไอ้นี่เลย ที่เก็บของเก่าแล้วก็โรงงานประหลาดนะ ไปเก็บท่อครับ มาเดินเขาเรียกไง เดินท่อนำความร้อนนะ แล้วก็ไปเก็บไฟมาอัพนะครับ เดี๋ยวอัพบ้าน ไฟมีแค่นี้แล้ววะ บ้านอื่นมันอัพไปแล้วไง เดี๋ยวเราต้องไปอัพบ้านหลังนั้นก่อน บ้านนักล่านะครับ เดาว่าไม่น่าจะทันนะ ผมไม่น่าจะทำทันเสร็จสมบูรณ์นะ สำหรับอีเวนต์นี้ ปีที่แล้วทำทันนะครับ ปีนี้เราพลาดไป 2-3 วัน ก็เลย แล้วไอ้ เดี๋ยวนะ ไอ้กระจกเงาเนี่ย ทุกคนรู้เปล่า เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ตรงกระจกเงานะครับ ไปตรงกระจกเงาแล้วเปลี่ยนชื่อได้นะ แต่ไอ้เขาว่าไอ้นี่มันหายไปอ่ะ ตู้เก็บเสื้อผ้าใช่ไหม เฮ้ย ไม่เห็น ไม่มีจริงด้วยว่ะ กดตรงเสื้อผ้าดิ ปกติมันจะมีตู้เสื้อผ้าให้เราคราฟนะครับ เอ้า แล้วแบบนี้ควรจะเปลี่ยนเสื้อผ้ายังไงอ่ะ เปลี่ยน skin อ่ะ จริงๆมีน้องคนนึงถามผมมาอยู่ไง เฮ้ย ไม่มีจริงด้วย งั้น เดี๋ยวผมเช็คนิดนึงนะ ไม่มีว่ะ เฮ้ย ถ้าไม่มีจริงๆ เดี๋ยวผมเขียนอีเมลไปแจ้ง ผู้พัฒนาให้นะครับ อ่านหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเขียนไปก่อน บอกหลายๆช่องทางเดี๋ยวมันต้อง ติดต่อได้สักช่องทางหนึ่งนะ หรือเราต้องซื้อวะ มันปรับให้เราต้องซื้อหรือเปล่า ไม่มีหรอ ลองดูในกล่องจดหมายก่อนนะครับ มีไหม สำหรับคนที่ไม่มีนะ พอดีเห็นว่าไม่ได้เล่นนานใช่ไหม แล้วก็เข้ามาใหม่ทีนี้มันหายไปเลยใช่ไหมครับ ไม่มีหรอ เออว่ะเฮ้ย เออจริง โอเค เดี๋ยวทำคลิปเสร็จเดี๋ยวผม เขียนอีเมลส่งไปให้ทางผู้พัฒนาให้ดูให้ละกันนะครับ เนี่ย แล้วมันก็คือบั๊กนั่นแหละ บั๊ก ไม่งั้นเขาจะเปลี่ยนชุดยังไงอะสมมุติถ้าเราเล่น ทำ quest ในเรื่อง ทำ quest ได้ skin กระเป๋า ได้ skin อะไรพวกนี้แล้วเขาจะเปลี่ยนชุดยังไง ใช่ไหม เอาออกไปได้ยังไงวะ เฮ้ย <laughs> บั๊กใหญ่มาก เดี๋ยวผมบอกให้นะ เดี๋ยวขอทำคลิปนี้เสร็จก่อนละกันนะครับ ตอนนี้ เอาไฟเก็บไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมไปแวะว่า แวะบ้านแป๊บนึงนะทุกคน ตอนที่ผมแวะบ้านนี่ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะ จะได้ความยาวไม่เยอะมากนะครับ คลิปนี้น่าจะยาวอยู่ น่าจะเกือบครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ น่าจะไปที่เก็บของ ที่เก็บของเยือกแข็งนะ ที่เก็บของเก่าเยือกแข็งกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปจบกันที่ โรงงานประหลาดนะครับ กลับมาเดินท่อตรงนี้ด้วย โอเค ไป let's go กลับบ้าน เดี๋ยวดึง วับมาต่อกันที่นี่เลยครับ ที่เก็บของเยือกแข็งนะ มาตามหาท่อนะครับ อยากได้สักประมาณ15ท่อ แต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ มันต้องทำหลายอย่างเนาะ แล้ววันนี้มันมีอีเวนต์ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นห้องทดลองท่าเรือ เดี๋ยวผมน่าจะเล่น วันนี้น่าจะเล่นเยอะ แต่ว่าตัดคลิปนี่อาจจะได้แค่คลิปเดียว ไปห้องทดลองท่าเรือดีกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอ้ย หรือจะไปเอาไอ้นั่นก่อนดี มันอีเวนต์เยอะจังอะ จะไปเอากระเป๋าหมาด้วยไง ถ้าได้กระเป๋าหมาแล้วก็ไปที่นั่นน่ะ มันจะได้เก็บของได้เยอะขึ้นไง อ๋อ ยังไม่ได้เติมพลังงานปฏิชีวภาพเลย ต้องมาเก็บสาหร่ายอีกเหรอ โอ้ คุณพระ นึกไปนึกมา ยังไม่มีอะไร ยังมีอะไรที่เราต้องทำอีกเยอะมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปกินข้าวดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวเคลียร์คลิปนี้ก่อน เดี๋ยวว่ากัน นี่มา2ตัว ตบมันเลย ป้าบ นี่ทีเดียว ทั้งดาบทั้งค้อนครับ ตอนนี้มันขึ้นซีซั่นใหม่ด้วยใช่ไหม มี skin อะไรแจกบ้างนะ เมื่อกี้เห็นแบบๆตอนที่เปิดดูของผมเป็น skin รถหมดเลยนะ แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่า ไอ้แพ็คและฤดูกาลเนี่ยนะ ไอ้ที่แบบแต้มหรือซีซั่นอะไรพวกนี้นะ แต่ละคนขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพอผมเช็คดู ทุกคนลองไปเช็คดูนะว่าเหมือนกับของผมหรือเปล่านะ ลาย skin อะไรแบบเนี้ย ขึ้นไม่เหมือนกันนะ ผมเคยเทียบกับ ID รองของผมอะ ก็ไม่เหมือนกันนะครับ พูดถึง ID รองไม่ได้เล่นเลย <laughs> ไม่มีเวลาเล่นเลยทุกคน โอ้นี่ไง เห็นป่ะของผมเป็นมอเตอร์ไซค์หมดเลยครับ ไม่มี skin ชุดเชิ้ตอะไรมาเลย คือเท่ากับว่าถ้าผมเก็บ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฆ่า zombie เก็บแต้มฤดูกาลจนถึงกล่องน้ำเงินเนี่ย กล่อง ไม่ใช่กล่องน้ำเงิน กล่องสีเงินนะครับ ผมจะได้การันตี skin รถมอเตอร์ไซค์1คันแน่ๆ จะ skin หายากหรือ skin หาง่ายก็แล้วแต่ แต่ว่าได้แน่นอนนะ ก็ดีก็ดี ฟันไปเลยนี่แน่ skin ฟรีถือเป็นเรื่องราวดีๆครับ เราจะได้ไม่ต้องเติม <laughs> อ่ะจริงไหม อ่ะจริงอะสิ คุยกับใคร พูดกับโทรศัพท์คนเดียว ทำคลิปแล้วคุยกับโทรศัพท์บางทีคนรอบข้างก็งงนะ เฮ้ย ทำอะไร เฮ้ย ได้ท่อ6อันเองเหรอ ทำไมรู้สึกว่ารอบนี้ได้น้อย หรือมันไปหลบอยู่มุมไหน ตัวนี้ ตึม ยัง เอ้า ฟันวืดอีก 8 อันแล้วครับ ยังเหลืออีกกี่กล่อง 1 2 3 อีก3กล่อง กล่องละ2อันก็น่าจะได้ประมาณ16 ถ้าได้นะ แต่ตอนนี้มี8นะครับ 8เหลือ10นะ <laughs> โอ้ เครื่องบินบินผ่าน สวัสดี เดี๋ยวทุกคนงงว่า เอ้ย ทำไมบ้านพี่มีเรือ มีรถ มีเครื่องบินด้วย ใช่ครับ อยู่แถวลาดกระบังนี่แหละ ติดติดกันครับ ใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมิ แต่ว่าไม่ได้ใกล้มากขนาดนั้น อุ้ยได้9เองเหรอ อ๋อ จริงๆมันเป็นทางผ่านนะ ทางผ่านเครื่องบินนะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ใกล้ตรงนั้นน่ะ เครื่องบินมันจะบินใกล้มากๆ แล้วมันจะเสียงดังตลอดเวลาไง มันก็เป็นความสะดวกอะนะ วิสกินลาติออนเดอร์ ไม่ได้ครับ ไม่มีดวง เอาไม่ จะกดย่องไปวิ่งเฉยเลย โอ้ เวรกรรม สู้ไปฮะ เก่งนักใช่ไหม นี่ไง ตรงนี้มีอีกนะครับ ชอบเรียบร้อย โดนจิ้มไส้ทะลัก เอ้ย เอา ไปเลย เมื่อกี้เรามีท่อ9อันนะ เฮ้ย ท่อไม่ดรอป ได้9เองเหรอ โอ้โห เดี๋ยวเราฮอกกี้มาอะไรเยอะแยะเนี่ยไม้เนี่ยฮะ เอา ทำไมมันไม่ติดตรงนั้นนะ เอาประแจดีกว่า ไม้ฮอกกี้มีเยอะแล้วไง ถ้าเอาไปมันรกบ้านนะผมว่า กำลังจะเคลียร์ช่องให้มันเก็บของได้เยอะขึ้นไง ยังไงนี่เรียบร้อย เอ้ามา นึกว่าศพมีดรอปของ ไฟแดงนี่ผมต้องไปที่ฟาร์มลำห้วยใช่ไหมไปเอาเนี่ย โอ้ย โอ้ย ถึงแม้ว่าไอของที่แจกในอีเวนต์น่ะเราจะได้ครบแล้วก็จริงนะครับ แต่ว่ากิจกรรมหมู่บ้านฮินดิเอ้ยใช่ กิจกรรมหมู่บ้านเนี่ยไม่น่าจะทัน โอเค ไม่มีตัวใหญ่ ถ้าไม่มีตัวใหญ่สู้ได้อยู่ ตัวใหญ่ต่อยแรง เสื้อก็จะพังแล้วเนี่ย ต้องกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้าน เรียบร้อยครับ สรุปท่อ9อันถ้วนนะ มีท่อสักอันก็ดี ยังดีนะ ได้สัก10อันกำลังดีนะ โอ้โห10อันจริงด้วยรวมแล้ว10 ไปโอเค let's go ครับ ไปโผล่กันที่ โรงงานประหลาดอีกที่หนึ่งนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็จะตรงดิ่งไปที่ หมู่บ้านฮิสเตอริสนะครับ โอเค สวัสดีครับ สุขสันต์วันปีใหม่ ไม่รู้จะเล่นอะไรดีแล้ว อ๋อ ทำไมอ่ะ พี่คนดีจบแล้ว เล่นจบแล้วเหรอ เรายังติดแงกอยู่ตรงนี้เลย ประกอบแผนที่โดยใช้ อ๋อ นั่นก็ยังไม่ได้ทำ ใช้เลื่อยทีเดียวตุย เอ้าไอ้ตัวนั้นไม่รู้เหรอว่าเรากำลังมา เอาหมาไปกัดเฉยเลยกำลังจะย่อง รู้ดีทีอย่างเงี้ยรู้ดี ไล่มาทีละตัวมานี่ มานี่เร็วๆค่อยๆย่องมาทีละตัวครับ ให้มันมาทีละตัวจะได้จัดการง่ายหน่อย มาหลายๆตัวเสื้อผ้าจะพังเอา โอเคมาใช้ปืนก็ได้ มาเร็ว ปั้ง ยิงทีละ35แรงอยู่นะ เอาจริงนะปืนแมกนัมนี่ผมไม่ค่อยได้เอามาใช้เลย ได้มาเอามาใช้ในอีเวนต์นี้ก็ดีนะ ละลายในอีเวนต์นี้ครับ เรียบร้อย เปิดซับไฟก่อน สรุปไอ้ห้องนั้นน่ะที่เราสู้กับซันตาคลอสก็คือสู้ได้แค่ครั้งเดียวเนาะ มีบอสแค่ครั้งเดียว รู้สึกว่าลักษณะ ของหุ่นซันตาคลอสอะมันเหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือนบอสที่อยู่ห้องทดลองท่าเรือชั้น2ชั้น A2 นะ sector A2 คิดถึงพวกเขาไหมล่ะ แต่ไม่เราไปเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรอะเนาะเพราะว่าตอนนี้ของมัน full อะ แล้วก็มีคนถามมาว่า บอส sector A1 สู้ยังไงพี่ผมไปหลายรอบผมไม่เคยชนะเลย อย่าว่าแต่น้องไม่ชนะเลยผมเล่นมาตั้งนานผมก็ยังไม่เคยชนะ โดนระเบิดตูมสุดท้ายนี่คือเรียบร้อยเลยครับ ก็เลยไม่ไปอีกเลยนะ เอาไว้เรา มีอาวุธที่ดีกว่านี้เก่งกว่านี้ค่อยไปก็แล้วกันนะ จริงๆก็คือสู้ไม่ผ่านนั่นแหละ แต่จริงๆถ้าอยากจะสู้ให้ผ่านผมเคยเห็นช่องคุณอาร์ตนะครับ อาร์ตเกม 2D นะเขา ใช้ ปืนยิงลูกระเบิดในการจัดการ ไม่แน่ใจว่าเขาอัปเดตหรือยังนะ แต่ว่า ใช้ปืนในการจัดการนะ ปืนยิงลูกระเบิด <laughs> ถามว่าเรากล้าไปไหมยังไม่กล้าไป จากประสบการณ์7ครั้ง 7-8 ครั้งที่เราเคยสู้มานะ เรียบร้อยเลยครับ นี่ อาวุธ ฟาดไป กลับบ้านเก่ากันไปเลย นี่ เหลือ2อันตรงนี้นะครับ สู้กับเวอร์ติโก้ก่อนไหม เอาลูกซองยิงเลยนะ ไหนๆคามาแล้ว เวอร์ติโก้มาเร็วๆนี่ รู้ได้ไงวะ นี่ยิงไส้แตก นี่เรียกเห็นไหมลูกซองแบบ มันโคตรดีทุกคน อยากลองเอาไปยิงที่ ห้องทดลองท่าเรือ จะดูซิว่ามันใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้นี่ผมจะคราฟรัวๆเลยนะบอกเลย จะคราฟเก็บไว้เลยลูกกระสุนเนี่ย เหลืออีกกี่วันไม่รู้ ไม่น่าจะเจอบอสยากแล้วมั้ง เพราะอีกบ้านนึงมันเป็นบ้านอาหารนะ เราต้องไปหาเมนูอาหารหรือไป ต้องไปหาเมนูอาหารนี่ว่ะ จากใครสักคนนี่แหละ ใครอ่ะ จำไม่ได้อ่ะ มันมีสักคนนี่แหละ เย้ไฟ ไฟ ไฟ เอาหมวกล่ะ เอาหมวก โอเค หมวกที่ใช้อยู่มันจะพังแล้วไง เอาหมวกก็ได้ ถ้าหมวกดำนี้เราสามารถเอาไปคราฟเพิ่มได้นะ เป็นไอ้ที่มันมีหน้ากากเหล็กข้างหน้า กันกระแทกอะ ถึงแม้ว่า มันจะน้อยนะ เลือดมันจะน้อยก็ตาม หรือพลังมันจะน้อยก็ตาม แต่ว่า มันเอาไปคราฟได้นะ คราฟแล้วเลือดเต็มเลยอะ เกรดเต็มใช้งานได้ยาวๆ อุ้ย ได้เวลากินข้าว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอทำคลิปนี้เสร็จก่อน คลิปนี้ผมทำตอน8โมงนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้ลงนะ อาการ ท้องเสียกลับมาอีกแล้ว แต่ว่าไม่ถึงกับเข้าโรงพยาบาลนะ คือเหมือนกับช่วงนี้กินอะไรต้องระวังนะ เอาลูกซองไปกินเลยซันต้ามั่ว เอ้ย ซันต้าชั่ว ผมมั่วอะไรแล้ว แต่จริงๆนะทุกคน การเอาปืนลูกซองยิงนี่คือสะใจมาก เห็นหลายคนบอกว่าทำไมพี่ไม่ลองใช้อะไรนะ กระสุนกระจาย อยากใช้เหมือนกันครับ แต่ยังไม่มีพิมพ์เขียวอันนั้นเลย รอผมได้ก่อนนะ ผมเอามาใช้แน่นอน บอกเลยทุกคนใช้แน่นอน แต่ว่าตอนเนี้ย ยังไม่มีเลย ไปเอาที่ไหนดีอะ มีใครแนะนำไหมครับ อยากได้ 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 โอเค เคลียร์2ห้องนี้เสร็จก็เหลืออีกห้องนึงครับที่ต้องใช้ขวานในการจาม นี่ได้ขวานใหม่แล้ว ตั้ง5อันเห็นปะเอาเดี๋ยว <laughs> ติดอะไรแล้ว ซีซั่นหนึ่งจะได้ขวาน5อัน แล้วก็ได้อีเตอร์5อันนะครับ เผื่อใครไม่ทราบ ของจะอยู่ในกระเป๋าวิเศษนะ ไปเอาจากตรงนั้นได้ครับ ยิงมันนี่ ปังเรียบร้อย เคลียร์เสร็จหมดแล้วทั้งโรงงานประหลาดด้วยแล้วก็ ที่เก็บของเก่าเยือกแข็งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับเอาของนะ ทั้งหมดที่เราได้นะครับ ไปเติมที่ หมู่บ้านฮิสเดลิสนะครับ เดินท่อด้วย ดูซิว่าจะเดินไปถึงบ้าน คนทำอาหารหรือเปล่านะ ถ้าไม่ถึงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ ได้ท่อมา10อันอย่างเยอะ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  จะเอ็กโคทำไม เราเติมบ้านหลังที่ยังไม่เต็มก่อนนะ บ้านนี้เต็มแล้ว โอเค ต้องเติมไปทีละบ้านครับ มันจะได้แต้มด้วยไม่ใช่อะไร นี่บ้านหลังนี้ครับ ขาดอะไรอะ ขาดสี โอ้โห ขาดสีแดงอีกแล้ว สีแดงมันหายากเย็นจังวะเฮ้ย เนาะ เอานี่เติมเท่าที่ได้นะ เหลือๆ เนี่ยเหลือบ้านหลังนี้หลังเดียวครับ ช่างทำอาหารที่เรากินแล้วเราเกือบตุยอ่ะ เขาเกือบจะฝังเราแล้วผมจำได้ปีที่แล้ว มันเป็นฉากจำมากเลย มาเดินท่อก่อนจบคลิปนะครับ ทุกคนก็เช่นเคยนะครับ ใคร มีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะ ส่วน ใครยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ก็อย่าลืมช่วยกันกดหน่อยนะครับ อยากได้ผู้ติดตามสัก 10,000 คนนะ ผมจะได้ หาช่องทางสร้างรายได้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ โดยที่ทุกคนไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ต้องอะไรเลยนะ รบกวนด้วยเนอะ ขอบคุณมากๆนะครับผม ปึ้งหมด <laughs> หมด ขาดอีก3ช่อง 9 อัน พรุ่งนี้ได้แน่นอนทุกคน โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราขอจบไปที่เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ขอฉันเป็นฉันแบบนี้ได้ไหมอย่าเปลี่ยนตัวฉันให้เป็นเหมือนใครต่อใคร ฉันรักที่ฉันเป็นแบบนี้ฉันรักที่ฉันไม่เหมือนใครหยุดได้ไหมอย่ามาเปลี่ยนฉันเลย